ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม เก้าพารวยครับพี่น้อง สิพาพี่น้องครับ FC ทุกผู้ทุกคนครับ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผม ของเลขลาวพัฒนาครับผม สำหรับลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาครับผม ครับ วันศุกร์ที่ 2 มิถุนายน 2566 ลาวพัฒนาเลขที่ออก 211556 ครับผม สำหรับเลขล่างเนาะครับเนาะ ออก 15 ครับพี่น้อง ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดโชคหมานครับ กันบ้างเนาะครับผม ครับ ก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่ยังบ่ทันได้โชค บ่ทันได้หมานเนาะพี่น้อง ก็อย่าลืมครับผม เข้ามาเบิ่ง เข้ามาติดตาม เอาตัวเลขแนวทางไปนำกันกับบ่าวเก้าพารวยครับพี่น้องครับ สำหรับพี่น้อง FC เนาะครับเนาะ ครับ ทางช่องของเก้าพารวยก็ขอฝากช่องครับ เล็กๆ นี่เอาไว้พี่น้อง FC ครับผม ไผเข้ามาเบิ่งเนาะครับเนาะ เบิ่งคลิปแล้วครับ กะน่าติดตามครับ คลิปกะบ่ได้บรรยายหรือว่านำเสนอได้ดี หรือว่าเอาพอพี่น้องครับผมเบิ่งได้เนาะครับเนาะ ครับ ถ้าถือว่าพอเบิ่งได้กะอย่าลืมครับพี่น้อง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไว้ให้กับทางช่องของเก้าพารวยนะเด้อครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม ครับ ทางช่องของเก้าพารวยก็ขอขอบพระคุณครับผม FC ที่มีน้ำจิตน้ำใจนะครับเนาะ ครับ ขอขอบพระคุณหลายๆ ครับ สำหรับงวดนี้นะครับเนาะ จะพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเซียนป่าตาลครับพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางของเพิ่นงวดที่ผ่านมากะบ่เข้าครับพี่น้อง หลุดเลขวิ่งกะหลุด เลขจับคู่กะหลุดนะครับเนาะ ครับ แต่งวดนี้ครับพี่น้อง ครับ อย่าพลาดกันครับผม สำหรับเลขคำนวณเนาะครับเนาะ ครับ พลาดบ่เกินงวดสองงวดครับผม เข้าแน่นอนครับพี่น้อง ครับพี่น้อง มาเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเนาะครับเนาะ สำหรับครับผมตัวเลขแนวทางของเซียนป่าตาลครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันครับผม ครับ เลขวิ่งกะหลุดไปนะพี่น้องเนาะ ครับผม วิ่ง 2 กับ 4 ครับผม สำหรับเลขจับคู่ใกล้เคียง 56 กับ 46 เนาะพี่น้อง ครับ บ่ถึงกันดอกพี่น้อง ครับผม ก็มาเบิ่งเอานะครับเนาะ ครับ สำหรับสูตรพี่น้อง ครับ งวดที่ผ่านมาครับผม ครับ 56 นี่กะ ถ้าจับเป็นนะพี่น้องเนาะ กะสิมีอยู่พี่น้อง แต่ว่าครับ มันบ่เป็นตัวเด่นเลยบ่เอามาจับพี่น้องครับ ถ้าจับคือหลักหน่วยของบ่าวแหลมจะอยู่ดีเนาะครับเนาะ ครับ บ่เป็นหยังพี่น้อง มาเบิ่งเอางวดนี้ครับผม สิขออนุญาตปล่อยเต็มสูบเด้อพี่น้องครับผม ครับ เพื่อตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ให้มันเข้าครับ สำหรับมื้อที่หวยลาวพัฒนาจะออกเนาะครับเนาะ ในมื้อนั้นครับ จะฟันเน้นๆ ให้อีกครับผม สำหรับมื้อนี้ครับผม เอาไปเต็มชุดของชุดเต็มเลยเนาะพี่น้องครับผม ครับ มาเบิ่งกันครับพี่น้อง สำหรับลาวพัฒนาครับ งวดที่จะถึงเนาะครับเนาะ วันจันทร์ วันจันทร์ที่ 5 จันทร์ที่ 5 มิถุนายน 2566 ลาวพัฒนา เซียนป่าตาลครับพี่น้อง ครับ มาเบิ่งตัวเลขไปนำกันเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับครับผมตัวเลขแนวทางก็จะให้เป็นบนล่างคือเก่าครับพี่น้อง ครับ บนล่าง วิ่งรูดครับพี่น้อง เลขวิ่งนี่ 8 กับ 9 ครับผม ครับ สายวิ่งสายรูดบ่ควรพลาดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ งวดนี้ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งครับพี่น้อง ครับ มาเบิ่งเลขจับคู่กันเนาะครับเนาะ เอาชุดเต็มไปเลยเด้อพี่น้อง ครับ เดี๋ยวฮอดใกล้หวยออกครับ จะฟันให้อีกทีหนึ่ง 70 71 73 74 80 81 83 84 90 91 93 94 ครับพี่น้อง ครับ สำหรับชุดเต็มนะพี่น้องเนาะ ก็จะเด่นเอาไว้ให้อยู่เนาะพี่น้องครับ เด่นไว้ให้ครับ สำหรับเลขวิ่งเด่น 9 รอง 8 ครับพี่น้องครับ สำหรับตัวเลขเด่นๆ เลยก็จะมี 90 91 93 94 ครับพี่น้องครับ สำหรับตัวรองก็จะมี 70 71 73 74 80 81 83 84 ครับพี่น้อง ชุดเต็มเด้อครับผม ฝากพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ เอาไปพิจารณากันเบิ่งครับผม ครับพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ของเซียนป่าตาลครับผม งวดประจำวันจันทร์ที่ 5 มิถุนายน 2566 ครับผม กับเลขลาวพัฒนา ตัวเลขแนวทางของเซียนป่าตาลครับพี่น้องครับ เอาไปพิจารณากันเบิ่งครับผม สำหรับครับผม บนล่างเนาะพี่น้องเนาะ ชุดเต็มครับผม วิ่งเด่น 9 รอง 8 ครับผม ตัวเด่นๆ 90 91 93 94 ครับพี่น้อง สำหรับตัวรองนะครับเนาะ 70 71 73 74 80 81 83 84 ครับผม ฝากพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนครับผม เอาไปพิจารณากันเบิ่งครับ ครับ พี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม 9 พารวยครับผม ก็ต้องขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อนครับผม ครับ ขอให้พี่น้อง FC ครับผม ปังๆ กันเด้อพี่น้อง โชคๆ หมานๆ ครับผม อย่าเจ็บอย่าจนเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอตัวไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม